ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2138 ความเสียหายหนักทั้งสองด้าน เจียงหยุนชงกำลังหายใจเฮือกสุดท้ายในหลุมยักษ์ จางลั่วเฉินหยิบน้ำพุแห่งชีวิตจำนวนมากออกมาทันทีและป้อนให้เขา เจียงหยุนชงได้รับบาดเจ็บสาหัส ไม่เพียงแต่ร่างกายของเขาเท่านั้น แต่จิตวิญญาณเซียนของเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน ถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งอันทรงพลังและสายเลือดและร่างกายที่ไม่ธรรมดาของเขา เขาคงไม่สามารถอยู่ได้จนถึงตอนนี้ น้ำพุแห่งชีวิตสามารถรักษาร่างกายได้ แต่ไม่สามารถรักษาจิตวิญญาณเซียนได้ ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงหยิบยาเซียนออกมาและป้อนให้กับเจียงหยุนชง มันเป็นยาเซียนระดับสวรรค์จากเกาะมังกรแท้จริง ซึ่งได้รับการขัดเกลาโดยเจ้าแห่งน้ำอมฤตแห่งเผ่าพันธุ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ มันสามารถรักษาวิญญาณเซียนที่เสียหายของมหาเซียนขั้นไม่เหี่ยวเฉาได้ จากนั้นจางลั่วเฉินก็เอื้อมมือออกไป และกดมันไปที่รูที่หน้าอกของเจียงหยุนชง เขารวบรวมพลังมิติเพื่อแยกพลังปานยมราชที่มืดมิดอย่างยิ่ง ซึ่งแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเจียงหยุนชงอย่างระมัดระวัง ในระหว่างขั้นตอนนี้จางลั่วเฉินรู้สึกเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง เขาพยายามอย่างหนักที่จะกั้นไว้ เมื่อเขาเกือบจะกระอักเลือดเต็มปาก การโจมตีครั้งสุดท้ายมีพลังมากจนแม้แต่หยาลู่เซินซึ่งมีสภาพร่างกายใกล้เคียงกับสถานะไม่เหี่ยวเฉา ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จางลั่วเฉินจะไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาจงใจระงับอาการบาดเจ็บของเขาเพื่อข่มขู่ปีศาจอสูรและปีศาจพุทธะ ท้ายที่สุดหากพวกเขารู้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บเช่นกัน พวกเขาจะไม่พลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ ตอนนี้พลังสมาธิของปีศาจอสูรและปีศาจพุทธะยังคงมุ่งเป้าไปที่บริเวณนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแสดงอาการบาดเจ็บใดๆได้ แต่เขากลับปฏิบัติต่อเจียงหยุนชงอย่างไม่เห็นแก่ตัว เพื่อให้ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นไม่นานจางลั่วเฉินก็กำจัดปานยมราชที่มืดมิดในร่างกายของเจียงหยุนชงไปจนหมด การพังทลายของปานยมราชที่มืดมิดหยุดลง ภายใต้การหล่อเลี้ยงของน้ำพุแห่งชีวิต เลือดและเนื้องอกขึ้นมาในรูหน้าอกของเจียงหยุนชงด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ ใบหน้าที่ซีดเซียวของเจียงหยุนชงค่อยๆกลับมามีสีอีกครั้ง เขาพยายามลุกขึ้นนั่งและพูดว่า ขอบคุณ ด้วยความยินดี สถานการณ์ในเมืองเซียนตะวันออกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง จางลั่วเฉินถามด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ดวงตาของเจียงหยุนชงหรี่ลง เขาพึมพำว่า จารึกโบราณจำนวนมากในเมืองเซียนตะวันออกได้รับการบูรณะแล้ว เมืองสามารถต้านทานการโจมตีใดๆได้ แม้ว่ากองกำลังระดับเซียนจากสารนรกทั้งหมดจะร่วมมือกันก็ตาม เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในภาคตะวันออกแล้ว แต่เราไม่เคยคาดคิดเลยว่าหยานหูเซินจะปรากฏตัว อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาเริ่มสังหารในเมือง เราก็เปิดใช้งานจารึกทันเวลาเพื่อปราบปรามเขา น่าเสียดายที่หยานหูเซินแข็งแกร่งเกินไป ก่อนที่จารึกโบราณจะเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ เขาก็หนีออกมาจากเมืองเซียนตะวันออกได้ จางลั่วเฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอก เห็นได้ชัดว่าการบาดเจ็บล้มตายในเมืองเซียนตะวันออกไม่รุนแรงเท่าที่เขาคาดไว้ อย่างไรก็ตาม ด้วยฐานการฝึกฝนของหยานวูเซินแม้ว่าจะเป็นเพียงการโจมตีระยะสั้นเท่านั้น พลังทำลายล้างสามารถสังหารผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วน และทำลายเมืองหลายแห่ง นับตั้งแต่โลกคุนหลุนกลายเป็นสนามรบคุณความดี มนุษย์จำนวนมากได้หนีไปยังเมืองเซียนตะวันออกเพื่อแสวงหาที่หลบภัย ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหยานวูเซินที่จะเข้าสู่เมืองเซียนตะวันออก อย่างไรก็ตามหลังจากการโจมตีของหยานวูเซินเมืองเซียนตะวันออกอาจไม่เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป ผู้คนจะรู้สึกตื่นตระหนก และเป็นไปไม่ได้ที่จะปิดผนึกเมืองเซียนตะวันออกอย่างสมบูรณ์ และห้ามผู้ฝึกฝนเข้าหรือออก คฤหาสน์ราชาเซียนตะวันออกถูกโจมตีหรือเปล่า จางลั่วเฉินถามอีกครั้ง เจียงหยุนชงส่ายหัวและกล่าวว่า คฤหาสน์ราชาเซียนตะวันออก อยู่ภายใต้การคุ้มครองของค่ายกลขั้นที่ 9 แม้ว่าสถานที่นั้นจะเกี่ยวข้อง แต่ก็ยังไม่เป็นไร เนื่องจากคฤหาสน์ราชาเซียนตะวันออกยังคงอยู่ ข้าเชื่อว่าสถานการณ์ในเมืองเซียนตะวันออกจะอยู่ภายใต้การควบคุมในไม่ช้า และผู้คนก็จะมั่นใจ จางลั่วเฉินกล่าว มิฉะนั้นเขาซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งภาคตะวันออกจะต้องรีบไปที่เมืองเซียนตะวันออกโดยเร็วที่สุด เพื่อควบคุมสถานการณ์โดยรวม พี่เจียง เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ เจ้าสามารถเข้าไปในโลกใบหนึ่งของข้าเพื่อพักฟื้นได้ จางลั่วเฉินกล่าว เจียงหยุนชงกล่าวว่า ขอบคุณ เมื่อเห็นว่าเจียงหยุนชงเห็นด้วย จางลั่วเฉินจึงพลิกมือและหยิบลูกปัดสีเขียวที่ปกคลุมไปด้วยอักขระมิติล้ำลึกออกมา ลูกปัดนี้ถูกแยกมาจากราชาเซียนสวนคง แห่งอารยธรรมแสงอาทิตย์ มันมีโลกขนาดเล็กของป่าไม้ที่มีชีวิตชีวา ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า1 ล้านลี้ มันมีค่ามากกว่าลูกแก้วมิติวิจิตรมาก ลูกปัดสีเขียวปล่อยลำแสงแห่งเซียนที่ห่อหุ้มเจียงหยุนชง เจียงหยุนชงหายตัวเข้าไปในจุดที่เขาติดตามการบิดเบือนมิติเล็กน้อย เขาเข้าสู่โลกใบเล็กของป่า เขาถูกส่งไปยังคฤหาสน์โบราณและสง่างาม สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิด และพลังฟ้าดินอันอุดมสมบูรณ์ หลังจากวางตัวเจียงหยุนชงแล้ว จางลั่วเฉินก็เก็บลูกปัดสีเขียวออกไป และแสดงวิชามิติ เขาปรากฏตัวบนชายฝั่งลั่วสุยด้วยอากาศบางเบา หนี ผู้ฝึกฝนจากสารนรกทุกคนไม่สามารถล่าถอยได้ทันเวลา เมื่อเห็นจางลั่วเฉินกลับมา และพวกเขาก็หวาดกลัวจนหมดปัญญา พวกเขาหนีไปด้วยความตื่นตระหนก แสงเย็นแวบวาบในดวงตาของจางลั่วเฉินด้วยการโบกมือของเขา และรอกคลื่นก็แผ่กระจายไปทั่วบริเวณกว้างใหญ่ เมื่อใดก็ตามที่รอกคลื่นผ่านไป ผู้ฝึกฝนที่หลบหนีจากสารนรกก็ตัวแข็งทื่อ พวกมันระเบิดและกลายเป็นเมฆหมอกโลหิต สิ่งของและวิญญาณเซียนของพวกเขาทั้งหมดถูกจางลั่วเฉินเก็บไว้ ในขณะนี้แสงเซียนสองเส้นพุ่งออกมาจากส่วนลึกของลั่วสุยและมาอยู่ตรงหน้าจางลั่วเฉิน พวกเขาคือหมออินและมังกรฟ้า หมออินกล่าวด้วยความเคารพว่า นายท่าน มารถูกปราบแล้ว เจ้าชายมารผู้ยิ่งใหญ่ก็อยู่ในสภาพที่น่าสังเวชเขาถูกเถาวัลย์พันกันเป็นชั้นและเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดรากของหมออินเจาะเข้าไปในร่างกายของเขาและควบคุมการเคลื่อนไหวของเขาได้อย่างสมบูรณ์เขาไม่สามารถฆ่าตัวตายได้แม้ว่าเขาต้องการก็ตาม ในฐานะเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่และเป็นบุตรชายของเทพมารร้ายผู้โด่งดัง มาดยา เขามีศักยภาพที่จะบรรลุความเป็นเทพได้เจ้าชายมารผู้ยิ่งใหญ่คงไม่เคยคิดมาก่อนว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากเช่นนี้ การแสดงออกของจางลั่วเฉินไม่แยแสดวงตาของเขาไม่ได้แสดงความสงสารท้ายที่สุดแล้วเจ้าชายมารผู้ยิ่งใหญ่ได้ปลิดชีวิตในโลกคุนหลุนและกินพวกมันอย่างไร้ความปราณี ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างเขามองดูผืนน้ำลึกของลั่วซุยโดยสัญชาตญาณ ฮึข้าถูกจับได้แล้ว หลัวซาซึ่งซ่อนตัวอยู่ใกล้น้ำลึกของลั่วซุยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในการแสดงออกของใบหน้าที่สวยงามของนาง นางซ่อนตัวอยู่ในมิติพับด้วยการใช้วิชามิติอันลึกล้ำ นางจึงอำพรางตัวเองในมิติโดยรอบ ในเวลาเดียวกันนางยังมีสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถช่วยนางปกปิดการปรากฏตัวของนางได้ แต่การพรางตัวที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้กลับถูกจางลั่วเฉินจับได้ ไม่มีอะไรที่หลัวซาสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ตั้งแต่นางถูกค้นพบ ก็ถอนการพรางตัวของนางออกทั้งหมด ร่างที่มีเสน่ห์เดินออกไปโดยมือไพล่หลังโดยไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อย แม้แต่หยาหนูเสินก็พ่ายแพ้กับเจ้าเจ้าคือพรหมลิขิตของข้าจริงๆหลัวซากล่าวด้วยรอยยิ้ม ขณะที่นางพูดหลัวซาก็ก้าวเท้าของนางและก้าวออกมาจากชั้นของมิติพับ นางเดินออกมาจากผืนน้ำลึกของลั่วซุยอย่างสงบไม่มีความตื่นตระหนกในสายตาของนางราวกับว่านางไม่กลัวจางลั่วเฉินเลย หลัวซายืนอยู่บนผิวน้ำและมองไปที่เจ้าชายมารผู้ยิ่งใหญ่ นางส่ายหัวเล็กน้อย เจ้าชายมารถ้าเจ้าฟังข้าเจ้าคงไม่ต้องลงเอยแบบนี้ ในขั้นตอนนี้หลัวซาและเจ้าชายมารผู้ยิ่งใหญ่รับผิดชอบกองทัพหลัวซาที่เข้าสู่โลกคุนหลุน แม้ว่าการฝึกฝนและความแข็งแกร่งของหลัวซายังไม่ถึงจุดสุดยอดแต่นางก็เป็นขุนนางผู้รอบรู้และโดดเด่นที่สามารถมีบทบาทสำคัญในสมรภูมิแห่งคุณความดี ดังนั้น ลูกหลานและผู้สืบทอดคนอื่นๆเกือบทั้งหมดของเผ่าหลัวซายกเว้นเจ้าชายมารผู้ยิ่งใหญ่ก็เต็มใจที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของหลัวซาในทางกลับกันเจ้าชายมารกำลังทำสิ่งต่างๆตามที่เขาพอใจและหลัวซาก็ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ข้าจะไม่อยู่เล่นกับเจ้าหรอกนะแล้วเราจะพบกันใหม่จางลั่วเฉิน ทันใดนั้นหลัวซาก็บดขยี้เครื่องรางแสงสีเงินพันรอบตัวนางและนางก็หายไป ปั้งแต่ครู่ต่อมาหลัวซาก็ปรากฏตัวอีกครั้งนางตกใจมากเมื่อรู้ว่านางสามารถเคลื่อนตัวไปได้เพียงไม่กี่ร้อยฟุต ดวงตาของหลัวซาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ยันเคลื่อนย้ายมิติที่นางใช้ตอนนี้ถูกสร้างขึ้นโดยมหาเซียนที่กำลังฝึกฝนเส้นทางมิติ แต่ผลของมันก็ถูกปิดกั้น ยังอยากจะหนีอีกเหรอ ขณะที่เขาพูดจางลั่วเฉินก็ยื่นมือออกไป เขาปล่อยกฎแห่งมิติจำนวนมากที่ควบแน่นเป็นห่วงโซ่มิติที่พันรอบหลัวซา หลัวซาถอนหายใจ นางรู้ว่านางหนีไม่พ้นจึงไม่ได้ขัดขืน นางปล่อยให้โซ่มิติพันรอบตัวนางขณะเดียวกันนางก็ยิ้มอย่างขมขื่น จางลั่วเฉิน ในเมื่อเจ้าไม่อยากให้ข้าจากไป ข้าก็จะไม่จากไป จางลั่วเฉินลากหลัวซาเข้ามาใกล้เขามากขึ้น โดยดึงโซ่มิติ จากนั้นเขาใช้วิชามิติที่ละเอียดอ่อน เพื่อปิดผนึกปราณเซียนและพลังสมาธิของหลัวซา นับตั้งแต่สมรภูมิคุณความดีในโลกจูหลิง จางลั่วเฉินได้จัดการกับหลัวซาเจ้าหญิงเผ่าหลัวซาหลายครั้ง และในที่สุดเขาก็สามารถจับนางได้ จางลั่วเฉินมองไปที่หลัวซาอย่างเย็นชา ทำไมเจ้าถึงมาที่ลู่ซุย เจ้ากำลังวางแผนอะไรอยู่ เขารู้ว่าหลัวซามีไหวพริบมากเพียงใด และคิดว่านางต้องอยู่ในลู่ซุยเพื่อวางแผนต่อต้านเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ จางลั่วเฉินมีเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้สงสัยว่าหลัวซามากับเจ้าชายมารผู้ยิ่งใหญ่ด้วยเจตนาร้ายต่อเขา เขารู้สึกว่านางอาจมีกลอุบายอันทรงพลังบางอย่างอยู่ในแขนเสื้อของนาง แน่นอน ข้ามาที่นี่เพื่อมาหาเจ้า เจ้าไม่คิดถึงข้าเหรอ หลัวซากล่าวด้วยสายตาที่มีเสน่ห์ของนาง จางลั่วเฉินมีอาการเจ็บหน้าอกอีกครั้ง เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายของเขา แต่เขาก็ทนมันได้ ไม่เป็นไร ถ้าเจ้าไม่อยากจะพูดถึงมัน ทั้งหมดที่ข้ามีก็คือเวลา ข้าปฏิบัติต่อเจ้าอย่างจริงใจ จางลั่วเฉิน ข้าไม่เคยทำร้ายเจ้า ทำไมเจ้าถึงใจร้ายกับข้าอยู่เสมอ หลัวซากล่าวอย่างน่าสงสาร หลัวซาพูดต่อหลังจากหยุดชั่วคราว ศาลสวรรค์ไม่ยุติธรรมกับเจ้าในโลกคุนหลุน และฝ่ายของโลกสวรรค์ยังคงส่งสมุนของพวกเขาไปติดตามเจ้า การไปเข้ากับศาลสวรรค์นั้นมีประโยชน์อะไร ทำไมเจ้าไม่พาคุนหลุนไปเข้าร่วมกับเราเผ่าหลัวซาล่ะ ข้ารับประกันได้ว่าเราจะปฏิบัติต่อเจ้าดีกว่าศาลสวรรค์100 เท่า ข้าตระหนักถึงความบาดหมางระหว่างเจ้ากับจักรพรรดิหญิงชื่อเหยา ตราบใดที่เจ้าเต็มใจเข้าร่วมเผ่าหลัวซาและมากับข้า ข้าสามารถขอให้พ่อของข้าช่วยปราบจักรพรรดิหญิงชื่อเหยา และปล่อยให้นางอยู่ในความเมตตาของเจ้าได้ แม้จะได้ยินสิ่งนี้ จางลั่วเฉินก็ไม่แม้แต่จะกระพริบตา เขาพูดเบาๆว่า หลัวซา หยุดเสียเวลาของเจ้า ข้าจะไม่เข้าร่วมเผ่าหลัวซาที่ปฏิบัติต่อมนุษย์เป็นอาหาร ขณะที่เสียงของเขาขาดหายไป จางลั่วเฉินก็ส่งหลัวซาไปให้หมออิน และสั่งให้จับตาดูนาง ด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อย เขาก็ปรากฏตัวต่อหน้านางฟ้าเทียนฉู หลี่เมี่ยวหัน คนโง่และคนขายเนื้อถอยกลับไปด้านข้างทันที พวกเขาตระหนักดีว่าจางลั่วเฉินและนางฟ้าเทียนฉูมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กังวลว่าจางลั่วเฉินจะทำร้ายนางฟ้าเทียนฉู จางลั่วเฉินมองไปที่นางฟ้าเทียนฉูครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ขอบคุณ การโจมตีที่ส่งมาจากนางฟ้าเทียนฉูได้ช่วยเขาอย่างไม่ต้องสงสัยในระหว่างการต่อสู้วันดุเดือดกับปีศาจอสูรและปีศาจพุทธะ ผิวที่เปล่งประกายของนางฟ้าเทียนฉู่ เรียบเนียนดุจครีมส่องสว่างด้วยแสงเซนสีขาวราวกับว่านางเป็นเทพธิดาแห่งลั่วสุย เจ้าขอบคุณข้าเสมอจริงๆแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนี้ นางฟ้าเทียนฉู่พูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของนาง รอยยิ้มของนางทำให้โลกทั้งใบสดใสไม่มีอะไรสวยงามไปกว่านี้แล้ว หลังจากที่จางลั่วเฉินมองดูนางอีกสักพักเขาก็รู้สึกได้ถึงความหวานในลำคอและแทบจะกากเลือดออกมา แม้ว่าเขาจะซ่อนมันไว้อย่างดีแต่นางฟ้าเทียนฉู่ก็สามารถสัมผัสถึงสภาพของเขาได้ในระยะใกล้นางพูดทันทีว่า ไม่ค่อยได้พบเจ้าในลั่วซุยตามข้าไปที่ดวงดาวเก้าลำนำ น้ำเสียงของนางละเอียดอ่อนและนุ่มนวล จางลั่วเฉินก็ใจทันทีและพูดว่า ขอโทษที่รบกวนนะ ร่างสูงและสวยงามของนางฟ้าเทียนฉู่เดินไปที่ด้านข้างของจางลั่วเฉิน นางจับมือของเขาด้วยแขนที่อบอุ่นและนุ่มนวล ในเวลาเดียวกันนางก็แอบพยุงร่างกายของเขาไว้ นางดูเป็นภรรยาที่สวยเหมาะสมและมีเหตุผล คอยต้อนรับสามีของนางที่กลับมาจากแดนไกล สุบ นางฟ้าเทียนฉู่ลากเส้นขึ้นไปในอากาศด้วยนิ้วชี้ของนางลั่วซุยถูกแยกออกและเส้นทางสีทองก็โผล่ออกมาใต้ฝ่าเท้าของนางนำไปสู่ดวงดาวเก้าลำนำโดยตรง นางและจางลั่วเฉินเดินผ่านเส้นทางและบินออกไป เมื่อเห็นสิ่งนี้หลี่เมี่ยวหันหมออินและคนอื่นๆก็เดินตามไปโดยไม่ลังเล เมื่อผู้ฝึกฝนของศาลสวรรค์เห็นจางลั่วเฉินและนางฟ้าเทียนฉู่เข้าสู่ดวงดาวเก้าลำนำเหมือนคู่รักพวกเขาถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก ไอพลังของจางลั่วเฉินดูน่ากลัวเกินไป ทำให้พวกเขาหายใจลำบากและพวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ทันทีที่จางลั่วเฉินก้าวเข้าสู่ดวงดาวเก้าลำนำเขาก็กากเลือดออกมาเต็มปากร่างกายของเขาแกว่งไปแกว่งมาและเขาเกือบจะล้มลงกับพื้น อาการบาดเจ็บของเขารุนแรงเกินไปในขณะนี้เขาไม่สามารถอดกลั้นได้อีกต่อไป โชคดีที่หลังจากเข้าสู่ดวงดาวเก้าลำนำแล้วเขาไม่ต้องกังวลกับสายตาที่สอดรู้สอดเห็นของปีศาจอสูรและปีศาจพุทธะอีกต่อไป จะรู้สึกยังไงบ้าง นางฟ้าทินจูถามด้วยความกังวล หลี่เมี่ยวหันหมออินและคนอื่นๆตกตะลึง พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น พวกเขาตระหนักได้ทันทีว่าการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินและหยานวูเซินไม่ใช่เรื่องง่าย หยานวูเซินไม่เพียงแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้นแต่จางลั่วเฉินเองก็ได้รับความเสียหายร้ายแรงเช่นกัน จางลั่วเฉินกากเลือดออกมาอีก 2-3 ครั้งใบหน้าของเขาซีดลงและไอพลังของเขาก็อ่อนลง รอยแตกที่มองเห็นได้มากมายปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของร่างกายของเขาร่างกายของเขาเกือบจะแตกสลาย หากใครเห็นภายในร่างกายของเขา พวกเขาจะพบว่าอวัยวะภายในของเขาแตกสลายไปเกือบหมด ที่สำคัญกว่านั้นแม้แต่วิญญาณเซียนของเขาก็ยังได้รับความเสียหายร้ายแรง หัวใจของจางลั่วเฉินจมลงเมื่อเขาสังเกตเห็นสภาพของตัวเอง อาการบาดเจ็บของเขารุนแรงกว่าที่เขาคาดไว้ มันคงไม่ง่ายสำหรับเขาที่จะฟื้นตัวเต็มที่ นางฟ้าเทียนฉู่พาจางลั่วเฉินไปยังสถานที่ที่นางฝึกฝนเป็นการส่วนตัว เจ้าสามารถพักฟื้นที่นี่ได้นะ จะไม่มีใครรบกวนเจ้า นางฟ้าเทียนฉู่กล่าว ขอบคุณ จางลั่วเฉินอยากจะขอบคุณนางอีกครั้ง แต่ทันทีที่เขานึกถึงสิ่งที่นางฟ้าเทียนฉู่พูดไปก่อนหน้านี้ เขาก็กลืนคำพูดของเขาไป ท้ายที่สุดแล้วขอบคุณนั้นเป็นการแสดงความสุภาพ การสุภาพต่อนางฟ้าเทียนฉู่หมายความว่าลึกๆในใจของจางลั่วเฉิน เขารู้สึกว่ามีระยะห่างระหว่างพวกเขา เพื่อไม่ให้รบกวนการฟื้นตัวของจางลั่วเฉิน นางฟ้าเทียนฉู่จึงถอยกลับไปทันที แน่นอนว่านางไม่ได้ไปไกล นางกลับยืนเฝ้าอยู่นอกถ้ำและปกป้องจางลั่วเฉินเป็นการส่วนตัว จางลั่วเฉินรวบรวมความคิดของเขา เขาหยิบยาเซียนระดับสวรรค์ออกมาและกลืนมันลงไป ในเวลาเดียวกัน เขาได้ดื่มน้ำพุแห่งชีวิตเป็นจำนวนมาก และเริ่มกระบวนการรักษา สถานการณ์ในคุนหลุนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ยิ่งใหญ่อาจเกิดขึ้นในตลอดเวลา เขาต้องรักษาอาการบาดเจ็บเร็วๆที่สุด และกลับสู่สภาพปกติ จากนั้นเขาก็จะสามารถจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ โชคดีที่จางลั่วเฉินครอบครองดวงอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเกิดจากใบสุริยันของสลิงวิเศษเจ็ดดาราไว้ในร่างกายของเขา มันปล่อยแก่นแท้และปราณออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายของเขา มันฟื้นคืนความมีชีวิตชีวาของเนื้อและเลือดของเขาทุกตารางนิ้ว ภายใต้ผลของมัน ความสามารถในการฟื้นตัวของเขายังห่างไกลจากสิ่งที่คนทั่วไปสามารถเปรียบเทียบได้ เมื่อจางลั่วเฉินเข้าสู่การเก็บตัวเพื่อพักฟื้น โลกภายนอกก็ตกอยู่ในความโกลาหล ข่าวการต่อสู้ที่ลั่วสุยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วไปยังโลกระดับสูง และโลกระดับต่ำมากมายของศาลสวรรค์และศาลนรก ผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้สำคัญเกินไป ท้ายที่สุดแล้วเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วที่หยางลู่เฉินได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ไร้เทียมทานในขั้นที่ต่ำกว่ามหาเซียน ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะพ่ายแพ้ให้กับจางลั่วเฉิน เป็นไปไม่ได้ จางลั่วเฉินฝึกฝนเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แม้ว่าเขาจะเป็นผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติ แต่ก็ไม่มีทางที่เขาจะสามารถเอาชนะหยานวูเซินได้ นี่คงจะเป็นแค่ข่าวลือ เมื่อได้ยินข่าวนี้ ผู้ฝึกฝนจากศาลนรกหลายคนก็ไม่เชื่อมัน หยานวูเซินยังคงเป็นตำนานแห่งความไร้เทียมทานของเขามายาวนาน เขาได้ปราบผู้ฝึกฝนทั้งหมดจากทั้งศาลสวรรค์และศาลนรก ระดับหนึ่งภายใต้ขั้นมหาเซียน พวกเขาแทบจะหายใจไม่ออกเมื่อเผชิญหน้ากับเขา ในด้านศาลสวรรค์กองกำลังและบุคคลที่ไม่มีความขุ่นเคืองกับจางลั่วเฉิน แน่นอนว่าดีใจที่ได้เห็นผลลัพธ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ที่ไม่พอใจจางลั่วเฉิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สนับสนุนโลกสวรรค์ดูเหมือนจะหดหู่ใจมาก ในสายตาของพวกเขายิ่งจางลั่วเฉินแข็งแกร่งขึ้นเท่าใด เขาก็ยิ่งคุกคามพวกเขามากขึ้นเท่านั้น อย่างแรกเลยนะ เขาชนะบุตรแห่งความมืด จากนั้นมหาเซียนจินหุย และตอนนี้เขาชนะแม้แต่หยานวูเซิน จางลั่วเฉินเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และไม่สามารถหยุดยั้งได้ในตอนนี้ ไม่น่าจะพลิกกระแสน้ำได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ยุคแห่งความไร้เทียมทานของเขามาถึงแล้ว ข้าไม่รู้ว่าจะมีใครมาแทนที่เขาได้หรือเปล่า หลายคนรู้สึกซาบซึ้งเมื่อพวกเขานึกถึงความสำเร็จล่าสุดของจางลั่วเฉิน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน